เจ้าสมควรตายยิ่งนักกล้าดีอย่างไรมารบกวนเวลาหลับเวลานอนของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่น่าแปลกใจเลยที่ว่าทำไมข้าถึงไม่สามารถเข้าใจความลึกลับ ของศิลาสวรรค์แห่งการรู้แจ้งนี้ได้ กลับกลายเป็นว่ามันได้ผนึกวิญญาณที่ชั่วร้ายเส้นเจ้าเอาไว้ ทรงพลังแบบนี้ข้าละชอบจริงๆ วันนี้ท่านลุงขอยอมรับเจ้า เจ้ายุงหน้าโง่นี้เสียงดังจริงๆ ท่านอาจารย์ พวกมดปลวกเจ้ามีลมหายใจแบบที่ข้าเกลียด ตอนนี้ยิ่งเข้าใจเข้าใกล้อนุสาวรีย์ศิลาสวรรค์แห่งการรู้แจ้งไม่มากเท่าไหร่ พลังของพระกายาศักดิ์สิทธิ์แห่งความเวิงว้างทั้งแปด ในร่างกายของข้าก็ยิ่งกระสับกระส่ายมากขึ้นเท่านั้น ปรากฏว่ามีบางอย่างอยู่ภายในอนุสาวรีย์ศิลานี้ อสูรร้ายโบราณจู้เหยียนมันคือหนึ่งในแปดความเวิ้งว้างที่ข้าต้องการ ในการบ่มเพาะพระกายาศักดิ์สิทธิ์แห่งความเวิ้งว้างทั้งแปด ข้าจะฆ่าเจ้า พวกเจ้ามนุษย์เวนตรัยกลายเป็นว่ามันคือพลังแห่งสายเลือดและวรยุทธ์ นายน้อย ยังมือสาอสูรร้ายโบราณนี้เป็นของข้า ท่านพี่หลิงเซียว ไอ้แก่นี่นายน้อยอุตส่าห์ปล่อยเจ้าไป แต่เจ้าไม่รู้จักวิธีขอบคุณเขาเลยด้วยซ้ำ ทะลวงเข้าสู่เขตแดนเสวียหยวน เสวียหยวนขั้นที่หนึ่ง เสวียหยวนขั้นที่สามเสวียหยวนขั้นที่เจ็ด เขากลืนกินวิญญาณที่ชั่วร้ายนั่นจริงๆเหรอน่าทึ่งจริงๆแล้ว นี่คือบทที่ภาคภูมิใจแห่งสวรรค์อย่างแท้จริง ข้าเกรงว่าตงฟางอู้หุยจะด้อยกว่าเล็กน้อย จนถึงตอนนี้ยังไม่อาจมีใครทำความเข้าใจศิลาสวรรค์แห่งการรู้แจ้งได้เลย เขาพบมันและปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้ายออกมาได้อย่างไร นี่คือโอกาสของข้า ข้าคือตัวเอกของโลกนี้ ทำไมเขาต้อง ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อหนุ่มดูเหมือนว่าเจ้าจะมีของนะ ช่างเป็นเด็กหนุ่มที่โชคดีอะไรเส้นนี้ ทั้งยังสามารถดูดซับวิญญาณชั่วร้ายไปได้อีก แต่ความลึกลับภายในศิลาสวรรค์แห่งการรู้แจ้งไม่ใช่วิญญาณที่ชั่วร้ายนี่หรอกนะ เจ้ากำลังจะบอกว่าภายในศิลาแห่งการรู้แจ้งมีเคล็ดวิชาสวรรค์แห่งการรู้แจ้งอยู่อย่างนั้นเหรอ เจ้าเข้าใจในตัวเคล็ดวิชาสวรรค์แห่งการรู้แจ้งนี้จริงๆ ผู้แข็งแกร่งผู้นี้ได้ลองพยายามกับอนุสาวรีย์ศิลานี้มานับครั้งไม่ถ้วน อนุสาวรีย์ศิลานี้ไปไหนแล้ว จะเจ้า ทำไมเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เว้นแต่เจ้าจะเอาชนะเจ้าเด็กตระกูลตงฟางด้วยเคล็ดวิชาสวรรค์แห่งการรู้แจ้งได้ข้าถึงจะเชื่อเจ้า เจ้าเด็กตระกูลตงฟางข้ารู้ว่าเจ้าต้องการให้ข้าสอนวิธีเปลี่ยนต้นกำเนิดแห่งชีวิตของเจ้า ถ้าเจ้าเอาชนะเขาได้ข้าจะยอมเอาเรื่องรับเจ้าเป็นศิษย์ไปพิจารณา ท่านอาจารย์พูดแล้วนะอย่ามากลับคำพูดทีหลังล่ะ โว้โว้เมื่อกี้พวกเราเรียกเจ้าว่าอะไรนะ ภายใต้ชื่อตงฟางอู้หุยนี้จะเป็นจุดสูงสุดของเจ้าที่จะไม่มีวันข้ามได้ในชีวิตนี้ ศิลปะการต่อสู้ระดับ4ดาว ฝ่ามือพลิกทะเล มังกรวารีล็อกโลก ศิลปะการต่อสู้ระดับ4ดาวลงทุนแค่นี้อะนะ หลิงเซียวเพื่อเอาชนะเจ้าแล้ว เพียงแค่ท่านี้ก็เกินพอ ท่านพี่หลิงเซียวระวัง กลายเป็นศิลปะการต่อสู้ระดับ4ดาว ระวังนะนายน้อย เคล็ดวิชาสวรรค์สะเทือนแรงดึงดูด สังหารศูนย์กลางสะเทือน10เท่า ข้ายอมแล้ว นายน้อยท่านไม่เป็นอะไรนะ หลิงเซียว รอข้าก่อนเถอะอีกไม่นานข้าจะกลับมา ฮ่าฮ่าน่าประทับใจ น่าประทับใจ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่พระองค์ชอบ เขาเป็นอัจฉริยะจริงๆ พูดอะไรกัน คนไซเท่าผู้นี้คารวะแด่นายน้อย ข้ามาเพื่อกราบท่านเป็นอาจารย์ แต่ท่านกราบบูชาเขาเป็นเจ้านาย จะละขึ้นจริงๆ ท่านพี่หลิงเซียว เบาๆหน่อยข้าท่านพี่หลิงเซียว เยียนเอ๋อเจ็บ สุดยอดไปเลย ท่านพี่หลิงเซียว เยียนเอ๋อสบายมาก อลาง นี่แค่ลงเข็มเองเล่นใหญ่จริงๆนะ ท่านพี่หลิงเซียวเชื่อจริงๆเหรอว่าเจ้าบ้าโหยจะมาจริงๆ เขาเป็นคนฉลาดแม้แต่ราชวงศ์ถังตะวันออกและสำนักเลี่ยหยางก็ยังไม่สามารถหามาได้อีเยียนเอ๋อไม่ต้องกังวลไปข้ารู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่เชื่อง่ายๆหรอกตราบใดที่ต้องการข้าก็ไม่กลัวหรอกว่าเขาจะไม่เชื่อฟังข้า ท่านพี่หลิงเซียวนี้ยิ่งใหญ่จริงๆเมื่อไรจะพิชิตเยียนเอ๋อได้กันนะเยียนเอ๋อกายาเยือกเย็นของเจ้าเพิ่งจะถูกระงับไป ถ้าเจ้าสนอยู่อีกระวังอีกเดี๋ยวจะต้องมานั่งอมทุกข์เอานะ อย่างไรก็ตามเจ้าสามารถหาวัสดุดิบยาสำหรับกันโอสถหยวนประสาท หงสาที่ข้าขอให้เจ้าหาได้มาหรือไม่ ท่านพี่หลิงเซียวท่านสนอะไรในการกันโอสถกัน เจ้าไม่ได้มีต้นกำเนิดแห่งชีวิตประเภทไฟนี่ข้านั้นเก่งรอบด้านแค่ทักษะการกันโอสถเล็กๆน้อยๆมันจะเข้าใจได้ยากหรือ สิ่งที่สำคัญที่สุดโอสถหยวนประสาทหงสา มันคือหัวใจหลักที่จะช่วยรักษาอาการเย็นเยือกให้กับร่างกายของเจ้าข้าจะเสแสร้งเป็นคนอื่นได้อย่างไร หากเจ้านายต้องการกลั่นโอสถท่านจะต้องไปที่สุสานราชันโอสถ บางทีอาจจะเจอโอสถศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านต้องการอยู่ก็ได้ เจ้าหมายถึงสุสานโบราณที่อยู่ใกล้ๆกับอาณาเขตของคฤหาสน์กัวซานที่มีแต่ชื่อเสียงอึกทึกคึกโครมนั่นน่ะหรือ ตอนนี้สำนักเลี่ยหยางกำลังจะพยายามจัดการกับท่านพี่หลิงเซียว จะให้ออกจากเมืองหลวงไปง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไร คฤหาสน์นายพลเว้ย ฮ่าฮ่าท่านพี่โจเจ้ามาที่นี่แล้วครั้งนี้เจ้าจะต้องกลับมายืนหยัดเพื่อสำนักเลี่ยหยางของเรา เดาว่าคงจะเป็นท่านพ่อของเจ้าสำนักน้อยเว่ยจุนหลางใช่หรือไม่ อะแน่นอน เจ้าสำนักน้อย ข้าทราบข่าวบุตรชายเว่ยจุนเทียนจากจดหมายของน้องเหอแล้ว นี่คือโอสถสมุดรวมดาราสี่ชิ้นส่วนที่ข้าได้กลั่นออกมาอย่างยากลำบาก ไม่เพียงแต่จะสามารถพัฒนาการบ่มเพาะของลูกชายเจ้าเท่านั้น แต่บางทีเขาอาจจะพัฒนาไปอีกขั้นเลยก็ได้จู่ๆหลานชายที่หล่อเหลาและมีคุณธรรมก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าสำนักน้อย คิดไม่ถึงใช่หรือไม่ ท่านนายพลรีบๆยอมรับเถอะ พี่โจต้องมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำที่นี่ จะมามัวช้าอยู่ไม่ได้แล้วใช่แล้วข้ามาที่นี่ครั้งนี้ก็เพื่อไปที่สุสานราชันโอสถในคฤหาสน์กัวซานของราชวงศ์ถังตะวันออก ที่ตระกูลใหญ่แห่งราชวงศ์ถังตะวันออกตระกูลขุนนางตงฟางตะวันออก เจ้าคือคนที่จะมาเพิ่มกลไกลมหายใจให้กับตระกูลตงฟางของข้าอัจฉริยะที่ปลุกพลังของต้นกำเนิดแห่งชีวิตแบบคู่ ในกระแสของการฟาดฟันโดยทั่วไปเจ้าต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญเพื่อคว้าโอกาสผืนพสุธาและกลายเป็นตัวเอกในโลกใบนี้ ท่านผู้เฒ่าบรรพบุรุษข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวังอย่างแน่นอน โอกาสของสุสานราซันโอสถในครานี้มันจะต้องเป็นของข้าตงฟางอู้หุยผู้นี้ ภายในอาณาเขตของคฤหาสน์กัวซานนายน้อยคฤหาสน์กัวซานนั้นอยู่ใกล้กับอาณาจักรปีศาจสวรรค์ว่ากันว่าพวกปีศาจภายในอาณาจักรปีศาจสวรรค์กำลังวางแผนเรื่อง สุสานราซันโอสถเช่นกัน นอกจากนี้กองกำลังของสำนักกลั่นโอสถจากคฤหาสน์ต่างๆ ก็กำลังรวมตัวกันโปรดระวังในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย ไม่ต้องห่วงหน้าการเดินทางครั้งนี้เป็นเพียงการเรียนรู้ทักษะการกลั่นโอสถเพื่อค้นหาวัตถุดิบยาคุณภาพสูงสำหรับการรักษาของเหยียนเอ๋อคงไม่ได้ไปสุงสิงกับใครง่ายๆหรอก ยิ่งไปกว่านั้นข้างๆก็มีเจ้าบ้าโยอยู่ด้วย ความแข็งแกร่งของเขาก็เพียงพอแล้วที่จะรักษาชีวิตของข้าภายในดินแดนตะวันออกแห่งนี้ไว้ได้ ฮัสชา ไอ้ตาบ้านั่นมันเป็นใครกัน โย่ข้าเป็นใครนะเหรอ ปรากฏว่าเป็นหัวหน้าหอการค้าลิงหลงนี่เองไม่เจอกันนานเลย ยิ่งไม่เจอกันนานก็ยิ่งคิดถึงคิดถึง ขอโทษทีตอนนี้มีบางอย่างผิดปกติกับตำแหน่งพิกัดของผู้ใต้บังคับบัญชาของข้า ข้าจะลงโทษพวกเขาอย่างรุนแรงในภายหลัง เฟินเหยียนจุนโปรดเคารพตัวเองด้วย หัวหน้าหอการค้าหลิงหลงเงื่อนไขสัญญาที่ข้าให้กับเจ้ายังนับอยู่นะ ตราบใดที่เจ้ายอมมาเป็นผู้หญิงของข้า ข้าจะยอมค้าขายยาอายุวัฒนะจากตระกูลเฟินของเรากับหอการค้าของเจ้า และคิดกำไรแค่5 ส่วนด้วย นายน้อยข้าจะฆ่ามันให้เอง ตายตาย อย่างน้อยช่วยกระซิบบอกกฎจราจรให้เราหน่อยไม่ได้เหรอจะสนเราอยู่แล้วยังไม่คิดจะขอโทษอีก กล้าดีอย่างไรมาแกล้งลิงหลงของข้า เจ้าไม่มีตาเหรอ จะเจ้านายน้อยเฟินระวัง เจ้าเป็นใครกันมาฆ่าเจ้าอยู่ได้ แมวหมาที่ไหนก็ไม่รู้ข้าต้องมาสนใจด้วยเหรอว่าเจ้าเป็นใครมัวแต่ไปก้าวร้าวบ้านโน้นบ้านนี้ข้าต้องทนด้วยเหรอ ข้าไม่ยอมให้ใครมาซ่าไปกว่าข้าหรอกนะเว้ย ตาย ข้าได้ยินว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะ1 ใน 10อันดับแรกของถังตะวันออกใช่หรือไม่ บังเอิญช่วงนี้มือข้าคันยุบยิบอยู่นิดหน่อย เจ้าพอจะช่วยเป็นคู่ซ้อมให้ข้าได้หรือไม่ ข้าเดาว่าเจ้ากำลังจะไปที่คฤหาสน์ราซันโอสถนี่ข้าหวังว่าเจ้าจะยิ่งพยองได้ต่อไปนะ สร้างปัญหาให้กับนายน้อยแล้วแม้ว่ากองกำลังของเฟินเหยียนผู้นี้ จะอยู่อันดับสุดท้ายใน10อันดับแรกแต่ความแข็งแกร่งของมันก็อยู่ในเขตแดนเสินหลูแล้วนายน้อยต้องระวังตัวให้มากขึ้นด้วย ไม่มีปัญหาหลิงหลงอย่าไปญาติดีกับคนแบบนี้ในอนาคตอีก มีเพียงนายน้อยคนนี้เท่านั้นที่สามารถกลั่นแกล้งเจ้าได้ในโลกนี้ไม่มีใครสามารถทำได้ นายน้อยช่างสง่างามมากเลยตอนนี้ สง่างามอะไรกันข้าชอบตอนนายน้อยโกรธจริงๆนายน้อย จะผลักกันทำไมวะรีบไปเกิดใหม่ไป เปิดมา1 เดือนแล้วและมีแค่ไม่ถึง10คนที่สามารถบุกเข้าไปได้ อย่าเพิ่งรีบร้อนกองทัพของนายเหนือหัวมาก่อนลงมือตอนนี้ไปก็ไม่ได้อะไร แต่วิญญาณไฟที่ชั่วร้ายรอบๆหม้อนี้มันมากเกินไปเราไม่สามารถอ้อมไปทางไหนได้เลยนอกจากจะผ่านไปทางเชือก พวกงี่เง่านี่มันอะไรกันที่นี่คือสุสานราซันโอสถมีเพียงผู้ที่ปลุกพลังต้นกำเนิดแห่งชีวิตแล้วเท่านั้นถึงจะสามารถต้านทานวิญญาณไฟชั่วร้ายเหล่านี้ได้ ไม่ได้บ่มเพาะไฟมาแม้แต่ก้าวแรกก็ลำบากแล้วหรือว่า จะตายเปล่ากันนะ หม้อนี้ทางตะวันตกนี่แหละกำลังดี ระวัง ไอ้ซาดชั่วพวกแกตาบอดไปแล้วหรืออย่างไร สำนักเลี่ยหยางนี่มันจะพยองเกินไปแล้ว เสียงดังอะไร คนของสำนักเลี่ยหยางนี่มันเอาแต่ใจจริงๆ สำนักเลี่ยหยางนี้มาอย่างดุเดือดจริงๆข้าต้องรีบเข้าไปในสุสานราซันโอสถแล้วจะไม่ต้องเข้าไปพัวพันกับพวกมันพวกเจ้าระวังตัวด้วย เป็นหลิงเสียวจับมันไว้ โย่นี่เจ้าโดนข้าทำให้กลายเป็นขยะไปแล้วไม่ใช่เหรอ และเป็นพึ่งหายก็เริ่มซะแล้วให้ข้าช่วยทำให้พิการอีกรอบไหม เวงนี้ไปฆ่ามัน สถานที่นี้มีพลังต้องห้ามอยู่ศิษย์ทั้งหลายจงอย่าประมาทแม้แต่ก้าวเดียวศิษย์น้องโปรดอยู่ที่นี่กับศิษย์คนอื่นๆ ศิษย์พี่หายห่วงได้ข้าจะอยู่ที่นี่เองเจ้ารีบไปคว้าโอสถที่สุสานมาซะเถอะ ระดับแรกของการเข้าสู่สุสานก็คือการกลั่นโอสถโลหิต3 ดาว ฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับข้ามันก็เหมือนปลอกกล้วยเข้าปาก ความเข้าใจทักษะการกลั่นโอสถ ความเข้าใจวิถีแห่งการกลั่นโอสถโอสถแกนโลหิต ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นตัวโอสถแล้วข้าผ่านด่านแรกแล้วขอนำทุกคนไปหนึ่งก้าวละนะ เฟินเหยียนจุนผู้นี้สมควรแล้วที่เป็นอัจฉริยะนักปรุงโอสถแห่ง ผู้เฒ่าบรรพบุรุษหากยังช้าอยู่อีกโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของข้าจะต้องตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นเป็นแน่ ตื่นตระหนกไปมันก็แค่ยาอายุวัฒนะ3 ดาวเล็กๆน้อยๆให้ข้าจัดการเอง ด่านแรกคือการกันยาอายุวัฒนะอย่างนั้นเหรอสถานการณ์ของข้าดูเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไรแล้วหลิงเซียว <laughs> ไม่ใช่ใครก็ได้หรอกนะที่จะได้รับโอกาสที่นี่ถ้าไม่ใช่นักปรุงโอสถ3 ดาวเจ้าก็ผ่านด่านแรกนี้ไปไม่ได้หรอก ไอ้หนูเจ้ามาทำให้สำนักเลี่ยหยางของข้าต้องอับอายไปตายซะเถอะ สัมผัสได้ถึงหม้อเทพแห่งการสรรสร้าง ความเข้าใจถึงความลึกลับ1 ส่วน ความเข้าใจ2 ส่วน มีพลังงานไม่เพียงพอความเข้าใจไม่สมบูรณ์ ปะเป็นไปได้อย่างไร วิญญาณไฟที่ชั่วร้ายภายใต้หม้อเหล่านี้จะดูดซับได้หรือไม่กัน มาช่วยข้าบ่มเพาะพระกรยาศักดิ์สิทธิ์แห่งความเวิ้งว้างทั้งแปดซะดีๆพระเจ้าเขารับเอาหม้อนั้นมายังกล้าที่จะดูดซับวิญญาณไฟที่ชั่วร้ายเหล่านั้นสิ่งนี้ต่างจากการลนหาที่ตายได้อย่างไรกันดูนั่นเร็วดูเหมือนว่าเขาจะสุบร่างกายของเขาด้วยลมหายใจของวิญญาณไฟที่ชั่วร้ายนี่มันเรื่องอะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าวิญญาณไฟที่ชั่วร้ายทั้งหมดกำลังถูกเขาดูดซับ เขาทำให้เราสามารถไปที่สวนโอสถได้ไปเร็วพวก เจ้านายที่เรารู้จักสั่งไร้ความปราณีจริงๆแม้แต่วิญญาณไฟที่ชั่วร้ายทั้งหมดก็ยังกล้าดูดซับ หม้อใบนี้จำว่าข้าเป็นนายแล้วจริงๆหม้อเทพแห่งการสรรสร้างมันไม่ใช่ของทั่วๆไป เจ้าเด็กเปรตหม้อสมบัตินี้ไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างเจ้าจะรับมือได้ส่งมันมาให้ข้าซะ อย่าฆ่าข้า เจ้ามีคุณสมบัติเหรอ ศิษย์พี่โจ ท่านลุงโจ ว้าวว้าวดูเจ้าซี่ให้หม้อเทพกับเจ้าแต่เจ้ากลับไม่เอาเนี่ยนะ หม้อนี้ไม่ง่ายเลยสายสราผู้นี้จะต้องเอามันมาให้ได้ เจ้าเด็กเปรตยโสนี้กล้าดีอย่างไรมาเสแสร้งต่อหน้าสายสรามาดูกันว่าเจ้ามีความกล้าสักแค่ไหน พลังวิญญาณไฟที่ชั่วร้ายโย่มาเร็วเร็ว พลังไฟวิญญาณที่ชั่วร้ายจะน่ากลัวเกินไปแล้ว สามารถบังคับให้คนของสำนักเลี่ยหยางในเขตแดนทงฉวนอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ได้นี่ เจ้าหนุ่มความแข็งแกร่งของเจ้ายังอ่อนแอเกินไปหม้อเทพนี้ทรงพลังยิ่งนักเจ้าไม่อาจสายพลังของมันในตอนนี้ได้หรอกปล่อยเป็นหน้าที่ของสายสราคนนี้เองไม่เพียงแต่ข้าจะช่วยเจ้าแต่ข้าจะให้เจ้าเข้าร่วมสำนักเลี่ยหยางของเราในฐานะศิษย์สายในอีกด้วย เจ้าคิดว่าจะกินข้าได้จริงๆเหรอเจ้าบ้าโหยถึงเวลาที่เจ้าจะต้องแสดงตัวแล้วใครมันมาทำให้นายท่านของข้าไม่พอใจกัน เป็นลมหายใจที่แข็งแกร่งมาก เจ้าเป็นใครคิดดีแล้วเหรอที่จะมาต่อกรกับสำนักเลี่ยหยางของข้า ยืดยาดจริงๆ เจ้าบ้าโหยเรื่องนี้ขอฝากให้เจ้าจัดการไปก่อน เพียงแค่ให้บทเรียนไปสักเล็กน้อยตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาต้องสู้จนตัวตายกับสำนักเลี่ยหยางนายน้อยหายห่วงได้เลยที่นี่ปล่อยให้ข้าจัดการเองข้าจะตามไปทีหลังข้าจะเข้าไปข้างในเพื่อค้นหาโอสถศักดิ์สิทธิ์มารักษาอาการป่วยของเสี่ยเหยียนก่อนระวังตัวด้วย ความแข็งแกร่งที่คนผู้นี้แสดงออกมาเมื่อครู่แสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งกว่าข้าข้าจะต้องสายไพ่ลับข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใครแต่วันนี้เจ้าต้องตาย ท่านอาจารย์ได้โปรด ฮ่าฮ่าฮ่าสู้ไม่ได้ก็เรียกพวกมาเหรอ ข้าไม่เล่นด้วยแล้วโกยละเว้ยภายในสุสานราซันโอสถสวนโอสถ จีจีจีเป็นความจริงสินะที่เขาบอกว่าคนเราตายเพื่อเงินนกนั้นตายเพื่ออาหาร พวกนี้มันก็แค่ยาอายุวัฒนะทั่วๆไปมันไม่มีประโยชน์สำหรับข้า ข้าจะต้องมองหาวัตถุดิบยาที่มีอายุอย่างน้อย 3,000 ปีจึงจะมีค่า เอ๋ของดีนี่ ใคร หลิงเซียวเจอเจ้าสักทีวันนี้แหละจะเป็นวันตายของเจ้า ศิษย์พี่ผังช่วยข้าฆ่าเขาที เขตแดนเสียหยวนตัวน้อยๆเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีเร็วพอกว่าที่ลูกธนูของข้าจะระเบิดเหรอ สำนักเลี่ยหยางมีน้ำยาแค่นี้เหรอ ถ้าทำได้แค่นี้ข้าไม่เสียเวลาเล่นด้วยแล้วนะ เป็นแค่เขตแดนเสียหยวน แต่เจ้าหนุ่มนี้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ได้อย่างไร เมื่อเทียบกับศิษย์สายตรงในสำนักที่ต่อสู้ข้ามเขตแดนขนาดใหญ่แล้วมันก็แทบจะไม่ต่างอะไรเลย มาดูกันว่าเจ้าจะมีสักกี่น้ำ เคลื่อนที่ได้ไวเกินไปจับทิศทางไม่ได้แล้ว อย่าฆ่าข้า เจ้าฆ่าข้าไม่ได้น้องสายของข้าเป็นเจ้าสำนักน้อย แห่งสำนักเลี่ยหยางท่านพ่อของข้าเป็นถึงนายพลใหญ่แห่งราชวงศ์ถังตะวันออก นี่มันปากมากจริงๆ กากแต่ยังท้าทายผู้ที่แข็งแกร่งกว่าตนเองถึง3 ครั้งตายไปซะเถอะ ข้าจะช่วยให้เจ้าสมปรารถนาเอง นะ น้องสายข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ นี่น่ะเหรอความรู้สึกของการฆ่าใครสักคน กฎแห่งป่านี่คือกฎเหล็กของโลกใบนี้หลิงเสียวเจ้าอย่าได้ลังเล เจ้ายังมีอีกหลายคนที่ต้องปกป้องและอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ ชีวิตที่แสนงดงามของเจ้ามันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น จบแล้วพี่ชายของเจ้าสำนักน้อยตายแล้ว หลิงเซียวแน่ๆจะต้องเป็นมันที่เป็นคนทำ ตอนนี้เราพบร่องรอยของหลิงเซียวแล้วข้าจะกลับไปรายงานก่อน หลิงเซียวพี่ชายของเจ้าสำนักน้อยโดนมันฆ่าไปแล้ว เจ้าจะต้องไม่ตายดีแน่ เวลานี้คนของสำนักเลี่ยหยางจะต้องมาลุมล้อมข้าอยู่แน่ๆ อย่างแรกต้องเอายาอายุวัฒนะที่เจอมาปรับปรุงเขตแดนก่อน ข้ามีหม้อเทพแห่งการสรรสร้างแล้วสำหรับโอกาสในสมบัติภายในสุสาน ก็แค่รอกองทัพของเฟินเหยียนกับตงฟางอู้หุยนำออกมาให้เป็นการส่วนตัวก็พอ ทะลวงสู่เขตแดนเสินลู นี่คือความรู้สึกที่เข้าสู่สี่เขตแดนแห่งการปรับแต่งชีพจรอย่างนั้นเหรอ ร่างกายนี้เต็มไปด้วยพลังหยวนดังนั้นคุณภาพมันจึงก้าวกระโดดจากตอนแรกมาก เกิดอะไรขึ้นกับหม้อนี้กัน ทำไมอยู่ๆเจ้าก็ออกมา ด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งการรู้แจ้งก็จะสามารถเข้าถึงวิถีแห่งการสรรสร้างได้ จึงสามารถเข้าใจถึงอาร์ติแฟกต์องค์นี้ได้ พื้นที่สันแรกเปิดให้เจ้านายแล้ว หลังจากความแข็งแกร่งของเจ้านายเพิ่มขึ้นพื้นที่ถัดไปก็จะค่อยๆถูกเปิด เจ้าช่วยกล้วยทอดทั้งหมดนี้คือยาอายุวัฒนะอย่างนั้นเหรอ นี่ข้าฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ข้าเกรงว่าที่นี่จะต้องมั่งคั่งกว่าคลังสมบัติของราชวงศ์ถังตะวันออกเป็นร้อยเท่าเป็นแน่ คิก เจ้าเด็กด้อยประสบการณ์เอ๋ย นี่ก็แค่พื้นที่ชั้นแรกของอาร์ติแฟกต์องค์นี้เองนะ ถ้าเจ้าต้องการยาอายุวัฒนะออกไปจากที่นี่เจ้าจะต้องเรียนรู้การกลั่นยาอายุวัฒนะเสียก่อน และใช้เวลานานเท่าไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ นี่คือกฎเหล็กของอาร์ติแฟกต์องค์นี้ เพื่อให้เจ้านายใหม่ในอนาคตมีทรัพยากรพร้อมใช้งาน ฮ่าฮ่า จากนี้ไปข้าจะเป็นนายของเจ้าพรสวรรค์ของข้าไม่มีวันตาย ถ้าเจ้าต้องการนายคนใหม่เจ้าก็แค่ยอมรับข้าเป็นนาย ของข้าของข้าทั้งหมดนี้เป็นของข้า เจ้าเด็กยโสนี้แม้ว่าพรสวรรค์ของเจ้าจะน่าเหลือเชื่อแค่ไหน แต่ถ้าเจ้าไม่ปฏิบัติตามกฎเหล็กของอาร์ติแฟกต์องค์นี้ วันข้างหน้าเจ้าก็จะไม่ได้อะไรจากข้าอีกเลย พิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าสามารถไปไกลได้แค่ไหน ในเส้นทางแห่งการบ่มเพาะนี้ ครึ่งวันต่อมานอกทางเข้าสุสานราซันโอสถ ประตูคฤหาสน์เตานี้จะเปิดตอนไหนกัน ครึ่งวันแล้วยังหาวิธีเข้าไปไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้มีคนเห็นเฟินเหยียนกับตงฟางอู้หุยเข้าไปในประตูคฤหาสน์เตานี้ ถ้าเกรงว่าสมบัติที่อยู่ข้างในคงจะถูกพวกเขาเอาไปหมดแล้ว คำสั่งต่อไปให้สาวกของสำนักเลี่ยหยางปิดผนึกคฤหาสน์เตานี้ไว้ก่อน รอจนกว่าพวกเขาจะออกมา หลังจากนั้นไม่นาน ท่านอาจารย์ประตูเปิดแล้ว สหายน้อยทั้งสองจะรีบไปไหนอยู่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ชายชราคนนี้ฟังก่อน ไปให้พ้น ผู้อาวุโสต้องการปิดกั้นพวกเราไปเพื่ออะไร ดูเหมือนว่าพวกเจ้าทั้งสองจะได้รับสมบัติมรดกมาจากสุสานราซันโอสถแล้ว พวกเจ้าทั้งสองสนใจจะเข้าร่วมสำนักเลี่ยหยางของเราหรือไม่ ข้าจะเข้าร่วมไปเพื่ออะไร แต่ถ้าเจ้าสนใจติดตามข้าเรื่องนี้ก็ยังพอจะไปพิจารณาได้ วอนเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกล้าดีอย่างไรถึงมาดูถูกท่านผู้เฒ่าแห่งสำนักเลี่ยหยาง มีไวน์มีขนมปังสันดี ดันไม่ชอบท่านผู้เฒ่าโจปล่อยให้ข้าเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง ประหาร เป็นไปได้อย่างไรศิษย์พี่เป็นถึงเขตแดนเสินหลูแต่กลับถูกจัดการไปด้วยกระบวนท่าเดียว กากสมาร์ท ถ้าไม่ยอมจำนนก็ต้องตายตายไปซะ ยอมตายเพื่อข้าและพวกเขาซะดีๆ สำนักเรี่ยหยางเป็นส้นเท้าอะไรกัน มัวแต่มาพูดถึงการสกสวยโอกาสของข้าช่างน่าฟังจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาที่จะต้องลองชิมหุ่นเชิดศิลาของข้าแล้ว หุ่นเชิดศิลาสองตัวนี้อย่างน้อยๆมันก็มีความแข็งแกร่งถึงเขตแดนทงสวนเลยนะ นี่น่ะเหรอเบื้องหลังของสุสานราซันโอสถ ตงฟางอู้หุยมาร่วมมือทำลายพวกมันไปด้วยกันเถอะ ตามนั้น คาดไม่ถึงเลยว่าพวกเขาจะพบหุ่นเชิดศิลาสองตัวในสุสานนี้ ซึ่งความแข็งแกร่งของมันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าข้าเลย สนุกกันเองไปเถอะสาวกของสำนักเลี่ยหยางถอนกำลัง ท่านอาจารย์รอข้าด้วยเซ่ ตงฟางอู้หุยถ้าข้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วข้าจะกลับมาหาเจ้าในไม่ช้า จิตวิญญาณที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งของข้าไม่ง่ายเลยที่จะปรับแต่ง ผู้อาวุโสหมกมุ่นเกินไปแม้ว่าร่างกายของเฟินเหยียนจะไม่สามารถควบคุมได้แล้วแต่นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย ทำไมไม่ให้ข้ากลืนมันเลยซะล่ะข้าจะสืบทอดมรดกของผู้อาวุโสและส่งต่อเคล็ดวิชาของเจ้าอย่างแน่นอน ตอนนี้สุสานค่อนข้างอันตราย เจ้าของสุสานตายไปนานเท่าไหร่ก็ไม่มีผู้ใดทราบ แต่ก็ยังมีวิญญาณหลงเหลืออยู่ หากข้าไม่ทันระวังข้าเกรงว่าเจ้าจะถูกควบคุมเหมือนเฟินเหยียนจุน ฮิดูเหมือนว่าสองคนนี้จะมีอะไรดีๆเยอะเลยนะ ได้เวลาทานอาหารแล้วสิ